สวัสดีค่ะ พบกับ Chanisnan CHANNEL นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ Chanisnan CHANNEL มีข่าวเกี่ยวกับวงการกีฬามาฝากค่ะ ทางสมาคมวอลเลย์บอลของประเทศไทยนะคะ ได้ออกมาประกาศว่า ตอนนี้นะคะ ตรวจพบโควิดในนักกีฬาและทีมงานสตาฟโค้ชทั้งหมดจำนวน 22 ท่านค่ะ ซึ่งเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ได้พบว่าเจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์การกีฬาที่ไปช่วยสนับสนุนการเตรียมทีมของนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทย ติดเชื้อโควิดจำนวนทั้งหมด 4 ท่าน หลังจากนั้นนะคะ ทางสมาคมวอลเลย์บอลไทย ก็เลยได้ประสานงานไปทางโรงพยาบาลปิยเวชนะคะ เพื่อให้นักกีฬาทุกๆคนและทีมสตาฟโค้ชทุกๆคนได้รับการตรวจโควิดที่โรงพยาบาลค่ะ และผลก็ออกมาว่ามีนักกีฬาและสตาฟโค้ชทั้งหมดจำนวน 22 ท่านนะคะ ที่ติดเชื้อโควิดค่ะ จึงทำให้ทางสมาคมนะคะออกมากล่าวขอโทษแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยทุกๆท่านนะคะ และตอนนี้นะคะทางสมาคมวอลเลย์บอลของไทยนะคะ เตรียมยื่นเรื่องไปที่ FIVB นะคะ เพื่อที่จะขอถอนทีมออกจากการแข่งขัน VNL ปี 2021 นี้ค่ะ ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าเป็นข่าวที่น่าตกใจมากๆเลยนะคะสำหรับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะอย่างไรนะคะ ก็ขอให้นักกีฬาและทีมสตาฟโค้ชทุกๆท่านนะคะ หายป่วยจากอาการติดเชื้อโควิดโดยไวค่ะ และก่อนจากกันไปนะคะ ก็อยากจะฝากให้ทุกๆคนนะคะ ช่วยกันกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดติดตามให้กับทางช่องของ Chanisnan Channel ด้วยนะคะ และถ้ามีข่าวอัปเดตอะไรใหม่ๆ สามารถติดตามได้ทางช่องของ Chanisnan Channel ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ